โอ้โห เอ้ย ไหนได้โอกาสสแกนแม่งเลย หืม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  สแกนนานซะด้วยนะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับนาย MAOMAEW GAMER ในเกม Subnautica เอาล่ะทุกคน วันนี้ก็มาเจอกันในตอนกลางคืนนะครับผม ผมก็มีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆให้ท่านผู้ชมนะ ก่อนอื่นเนี่ย เดี๋ยวเราขอเก็บกล่องข้างหน้านี้ก่อน โอเค นี่กล่องข้างหน้า ก็คือผมได้ไปเจอกับอ่าแหล่งยานใหม่นะ ยานซากยานใหม่ ผมก็จะพาทุกคนไปสำรวจละกัน ก็สำรวจตามเดิมเลยทุกคน สำรวจตามทิศนะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะสำรวจกันที่ทิศ N นะครับผม อันนี้ผมก็เดินทางมาได้ครึ่งทางแล้ว อ่า นั่นก็คือยานของผม ผมก็เดินทางมาได้สักนิดนึงแล้ว ไป เดี๋ยวเราตรงไปที่ทิศ N กันเลยดีกว่า เราไปดูกันดีกว่าว่าทิศ N นี้มันมีอะไรนะครับผม อันนี้กล่องอะไรอ่ะ น่าจะเป็น mobile machine อะไรสักอย่างหนึ่งเรา เราไอ้นี่ได้ได้เยอะแล้วนะ โอเค เราก็ไม่เอา ไอ้เราก็ฝ่าทุ่งสาหร่ายกันไปเลยนะทุกคน โอ้โห ดีนะที่ขึ้นยาน ถ้าไม่ได้ขึ้นยานเนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้คาบสาหร่ายติดปากไปบ้างแน่เลย <laughs> สาหร่ายมันเยอะจริง เอ้ย อันนั้นอะไรอ่ะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะครับผม อาจจะเป็นชิ้นส่วนของอ่า bioreactor อีกเช่นเคยนะ ได้เยอะแล้วเยอะอีกเยอะจนไม่รู้จะเยอะยังไง <laughs> เออ เยอะจริงๆ ไปตรงไปเลย สำหรับใครที่เล่นตามผมอยู่เนี่ย ก็สามารถมาสำรวจได้นะครับผมทิศนี้ หรือถ้าใครเล่นนำผมไปแล้วก็ช่วยบอกด้วยนะว่าไอ้แบบ ชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยมันอยู่ทางไหนบ้างนะ โอ้ยผมมาถูกทิศหรือเปล่าวะเนี่ย ตรงนี้น้ำมันค่อนข้างเขียวๆนะครับผม โอ้โห มาปุ๊บนี่เราก็เจอตัวอะไรก็ไม่รู้ ไอเสียงร้องแบบนี้ข้างบนเรามันคือ โอ้ย โอ้โห ตกใจ <laughs> ไอตัวนี้มันโจมตียานเรานะครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห พังใหญ่แล้วยานกู <laughs> ตกใจ ตกใจ ไอเจ้าตัวนี้มันดุร้ายอยู่นะทุกคน อะไรเนี่ย เดี๋ยวผมขอจอดซ่อมยานตรงนี้ก่อนละกัน หวังว่าไอ้พวกนั้นจะไม่ตามมานะ ตอนนี้ก็เป็นตอนเช้านะทุกคน มันก็จะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ โอเค ที่ซ่อมยานของเรา ไป ก็ขอบคุณน้องนะครับผม ไม่ ไม่รู้ว่าชื่ออะไร ผมจำไม่ได้แล้วที่บอกว่าไอซีมอสเนี่ยมันเปลี่ยนแบตได้นะ ผมก็เพิ่งจะจำได้ ไม่ได้เล่นนานจัด ก็คือมันเข้าไปที่ใต้ท้องเรือนะครับผม แล้วก็กดเปลี่ยนแบตได้นะ อ่า ผมก็เอาแบตมาเผื่อแล้วเหมือนกัน นี่เอามาสองก้อนเลย บอกเลยว่าจุกๆนะครับผม โอเค แล้วก็จะ ไปทิศเอ็นต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าข้างล่างนี้มันน่าจะลึกมาก โอ้โห โอ้โห มันบอกอะไรไม่รู้นะ นี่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 ไงทุกคนเจอแล้วเจอแล้ว นี่นะ อ๋อสำหรับใครที่กลัวความมืดนี่ผมต้องขอโทษไว้ล่วงหน้าก่อนเลย เพราะว่าตอนกลางคืนมันค่อนข้างมืด แล้วก็ไอปลาตัวนี้มันค่อนข้างจะกัดเจ็บด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่นไง มันเอาแล้วไง กูทำอะไรกับมึงด้วย <laughs> เปิดไฟใส่มันมันก็ไม่ใช่ว่าจะหนีนะทุกคน โอเค ผมก็จะจอดใกล้ๆนี้เลยละกัน ตรงนี้ก็ระดับความลึกที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตร ไป เราก็มาพร้อมกับเครื่องสแกนเลย อันนี้เป็นชิ้นส่วนไซคอบ อันนี้ก็ไซคอบเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือรู้สึกเหมือนมีอะไรกัดหัว โอเค อันนี้ก็ไซคอบ โอ้ ตรงนี้ชิ้นส่วนไซคอบเยอะมากเลยครับผม แล้วก็มีไอปลาพันนี้ด้วย โอ้โห มันจะเยอะไปไหนวะเนี่ย นั่นไง โอ้โห โอ้โห เข้ายานเลย ไอปลาพันนี้มันกัดเจ็บมากทุกคน แล้วผมไม่ได้เอาพยาบาลมาไง มันกัดเจ็บมากนะ ต้องระวังมันเอาไว้เลยนะครับผมไอตัวนี้ โอ้ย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 แถวนี้ค่อนข้างที่จะอันตรายนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราขับวนรอบๆนี้ดูก่อนละกัน ไอ้เจ้าปลาพวกนี้มันค่อนข้างที่จะชุกชุมนะแถวนี้ ผมจะดูอันที่ผมยังไม่เคยสแกนละกันนะ แล้วก็ดูทางเข้าด้วยว่าสามารถเข้าไปทางไหนได้บ้าง อ่า อันนี้ผมยังไม่เห็นทางเข้านะทุกคน ไอ้ตรงนี้นี่เปิดฝาได้นะครับผม เปิดได้ แล้วส่วนข้างบนนี่เหมือนจะมี อ่า เป็นเสบียง อ่า เป็นเสบียง โห เราคงต้องจอดซ่อมยานก่อนละมั้งเนี่ย หันซ้ายหันขวาก่อนนะครับผม ว่ามีตัวอะไรไหม <laughs> ขออย่างเดียวอย่าเจอไอ้พวกleviathanที่มันน่ากลัวน่ากลัว อันนี้ไม่ไหวนะ บอกเลย โห ยานเราควันขโมงเลยวะ ครั้งแรกนะครับผมที่ยานเราควันขโมงนะ ควันขโมง ขโมง ขโมง <laughs> พูดภาษาไทยไม่ชัดแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บเสบียงก่อนดีกว่า ใกล้ๆ ไม่ต้องเอาไปจอดใกล้มากนะครับผมยาน นี่ อันนี้น่าจะเป็นน้ำดื่มหรือเปล่า อ๋อ ได้อาหาร สุดยอด โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการรอช้า เราก็เข้ามาข้างๆนี้เลย อยู่ไหนวะ อ๋อ ประตูอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ งัดเลยทุกคน เดี๋ยวผมเอายานมาจอดไว้ตรงนี้ดีกว่าวะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเข้าไปในนี้ก็คงไม่น่ากลัวแล้วแหละ โอเค ซีมอสของเราก็อยู่ตรงนั้น อันนี้น่าจะเป็นเสียงไอ้เจ้าปลาวาฬนะ เออ ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ระดับความลึกนี้ ขอให้อย่ามีเจ้าทะเลอะไรมาเลย โอ้โห มา ตรงนี้เลยนะครับผมจอจอเลย ที่ความลึก หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร เอ่อ ภายในก็มีจออะไรสักอย่างหนึ่งนะ แล้วก็อะไรเนี่ย เป็นประตูนะครับผม เอาไฟฉายดีกว่า น่าจะชัดเจนกว่านะ อ่า ปืนแรงโน้มถ่วง อันนี้เราก็มีแล้ว แต่ผมก็ยังสแกนไปอีก ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เอาไม่ใช่นี่หว่า อ๋อ มันน่าจะเป็นแบบว่าอุปกรณ์เสริมของซีมอสนะครับผม โอเค ก็ถือว่าเจ๋งนะ อุปกรณ์เสริมของซีมอส แล้วก็ดูทุกกล่องเลยแล้วกัน มีตรงไหนไปได้อีก ตรงนี้นี่น่าจะมีเท่านี้หรือเปล่านะ อันนี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่า อ๋อ ตรงนี้ไปได้อีกว่ะ ทุกคน แต่ว่าผมต้องกลับไปเอาเลือดก่อน เอ้ย ไม่ใช่เลือดดิ อากาศ กลับไปเอาอากาศนะครับผม
New blueprint acquired.
เออ เดี๋ยวเราค่อยมาเจาะประตูนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวขอกลับไปเอาอากาศก่อน ทางออกอยู่ไหนวะเนี่ย เอาทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ โอเค ไอปลาตัวนั้นอีกแล้ว รีบเอาอากาศแล้วรีบลงไปต่อ ปาบ เออหือ นั่นไง เมื่อกี้ได้ยินเสียงไหม เนี่ยผมได้เอามาหรือเปล่าเนี่ย ที่จีเหล็กจีหอยของผม โอเค จีเลย ขอให้ข้างในมีอะไรดีๆด้วยเถิด โอ้โห power ลดเร็วมากนะครับผม ไอ้เครื่องจีพนี้ ดีนะที่ผมพกแบตมาสองก้อน จะจีเสร็จไหมเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เจ็ดสอง เจ็ดแปด โอเค น่าจะได้อยู่นะครับผม โอเค ไหน โอ้ ในนี้ก็มีไฟฟ้าช็อต ไฟฟ้าสถิตอะไร
P R A W N Safety Instructions Appendix E fourteen.
อ๋อ กดได้ด้วยตรงนี้
Don't climb on or get off equipment while it's moving.
สแกน ได้หรือเปล่า เหมือนจะสแกนไม่ได้ แต่อันนี้เก็บได้นะครับผม เป็นชิปอะไรสักอย่าง
New blueprint acquired.
โอเค แล้วตรงนี้ละ อ๋อ ตรงนี้ก็มีที่อีกแล้วเนี่ย ออกซิเจนกูจะหมดแล้วนะ ออกซิเจนกูจะหมดแล้วนะเนี่ย ชิ้นส่วนอะไรสักอย่าง อ๋อ ส่วนเสริมของซีมอส โอเค ผมคงต้องออกไปเอาออกซิเจนอีกรอบหนึ่งนะครับผม
Thirty seconds.
รู้แล้ว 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 มันไม่มีทางลัดอื่นหรือไงวะ โอ้โห เราก็จะหมดแล้วอากาศอะจะหมดแล้ว โอเค เข้าไปตรงจุดเดิมเลยนะครับผม แล้วก็ไปจี ก่อนจี เราต้องเปลี่ยนแบตก่อนนะทุกคน กดตัว R นะครับผม นี่เปลี่ยนแบตแล้วก็จีเลย ผมว่าน่าจะพอทนได้อยู่เข้าไปแล้วก็น่าจะเห็นอะไรนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยออกไปเติมอากาศอีกทีนึง ผมไม่ได้ใส่หมวกฟอกอากาศมานะครับผม วันนี้ผมใส่กันรังสีมา เพราะว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่าตรงไหนมันจะมีรังสีบ้างนะ ผมก็เออเผื่อๆมา โอเค ในนี้มีอะไรบ้าง โอ้โห ยังจะมีประตูอีกเหรอเนี่ย นี่มันเขาวงกตเปล่าวะ แต่ก็คุ้มแล้วนะทุกคน อ๋อ ในนี้นี่ส่วนใหญ่จะมีชิ้นส่วนของไอ้เจ้าซีมอสเยอะมากเลยนะ
New blueprint acquired.
โห อะไรบ้างวะเนี่ย โอ้มีข้างในนั้นอีก ทางข้างนอกมันออกได้หรือเปล่าวะ ทางนู้นเหมือนจะทะลุออกได้นะครับผม ได้ไหม
New blueprint acquired.
อ๋อ ทางนี้เปิดได้ โอเค เดี๋ยวเราเอาซีมอสมา มาไว้ตรงนี้ดีกว่า อ๋อ ทางนี้ อ๋อ อยู่ทางนี้ โอเค ทุกคน <laughs> ออกซิเจนจะหมดแล้ว มึงคิดดูดิ ทุกคนผมเข้าแต่ทางนี้เลาะไปทางนู้นน่ะ โคตรไกล ไอ้ปลาพวกนี้ก็จัดการยานผมซะยับเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้เรามีเครื่องแต่งเท่ๆก่อนนะทุกคน โอเค เอาแล้ว โอ้โห กัดจังเลย กัดจังเลย มันพังเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ขอซ่อมก่อน โอ้โห กัดได้กัดดีจริงๆเลย แล้วมันซ่อมนานซะด้วยไง โอเค เรียบร้อย เราต้องอยู่ห่างๆพวกคันนี้ไว้ แม่งกัดแรงนะทุกคน โอ้ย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  ทะเลาะอยู่กับแต่ไอ้พวกปลาหมอพวกนี้แหละ ทุกคนรู้จักปลาหมอไหมเคยเห็นไหมปลาหมอหน้าตาเหมือนปลาหมออยู่นะไอ้พวกเนี้ย ปลาหมอหางยาว เออ อันนี้คือชิ้นส่วนอะไรเนี่ย นั่นจะเป็นชิ้นส่วน bioreactor หรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้แต่ว่าผมจะเข้าไปข้างในก่อนละกัน ข้างนอกเดี๋ยวเราค่อยสำรวจนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อน เพราะว่าข้างในนี่ยังเหลือหลายอย่างนะที่เรายังไม่ได้สำรวจเลย อันนี้โต๊ะเก้าอี้ อันนี้ในกล่องมันก็ไม่มีอะไรนะครับผมในกล่อง อันนี้เปิดไม่ได้ แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้เป็นปืนแม่เหล็ก อ่า ปืนแม่เหล็กเราไม่เอานะครับ เราได้แล้ว เอ้ย กระถางต้นไม้ กระถางต้นไม้นี่เราเอา โอ้โห เอาไว้ปลูกต้นไม้ เผื่อเราจะได้กินพืชผักผลไม้จากไอ้นี่บ้างนะทุกคน จากพื้นดินบ้าง กินแต่ปลาทุกวัน
Acquired.
โอ้ ไอโอดีนเนี่ยจะเยอะไปไหน เอ้ย โต๊ะตัวใหม่
New blueprint acquired.
เป็น ออฟฟิศนะครับผม อ่า เป็นโต๊ะออฟฟิศ แล้วนี้อะไรเนี่ย น้ำมันรั่วเหรอ เอ้ย อันนี้จออะไรหรือเปล่า อ่ะ กดผิด โอ้โห เสียง เสียงมัน เสียงไม่น่ารักเลยนะไอ้พวกปลาหมอข้างนอกเลย เสียงไม่น่ารักเลยนะ
New blueprint acquired.
เดี๋ยวกลับไปเอาออกซิเจนก่อนนะครับผม โอเค ยานกูไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ว พังยัง
Thirty seconds.
โอเค เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่ กลับมาอีกทีนึงกูว่าน่าจะเหลือประมาณสักสี่สิบ ไอ้พวกคันนี้ นั่นไง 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 ไปเข้าไป เหลือแต่ห้องในสุดแล้วล่ะนะทุกคนผมว่าเมื่อกี้นี้มันมันอะไรวะ เหมือนว่ามันจะให้เปิดได้หรือเปล่าตรงนี้ เมื่อกี้รู้สึกเหมือนมันมีให้จับจับอะไรสักอย่างนึงนะครับผมเมื่อกี้นี้ ไป ห้องนี้ นี่เลย น่าจะเป็นแขนของซีมอส หรือว่าเราได้ไอ้นี่แล้ววะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าจะเอาไปคราฟตรงไหนหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เราอาจจะได้ชิ้นส่วนครบแล้วก็ได้ แต่ว่าเราไม่รู้จะไปคราฟตรงไหนนะ ใครรู้ก็ช่วยบอกผมทีนะครับ ไอ อุปกรณ์เสริมของซีมอสจะมาคราฟตรงไหน <laughs> ผมก็ไม่รู้ กล่องนี้เปิดไม่ได้นะ โอเค ห้องนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผม น่าจะหมดแล้วมั้ง หาดูทุกกล่องทุกซอกทุกมุมแล้วก็ไม่มี ห้องนี้ล่ะ ห้องนี้เราก็สำรวจแล้วนะ ไม่มีอะไร โอเค อ๋อ ข้างบนมันก็ขึ้นได้นี่หว่า เออ
Thirty seconds.
ข้างบนมันก็ขึ้นได้ ขึ้นได้ปะ เอาไม่ได้ เอาลูกกูมาหลงอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย เอาไปไหน ออกไงอะ ออกไงอะ อ๋อ
Oxygen.
ออกซิเจน ซีมอสอยู่ไหน ซีมอสอยู่นู่น โอ้โห ศูนย์แล้วทุกคน เลือดลดแล้ว โอ้โห ไม่ อย่าพึ่ง เออ เรียบร้อย
Oh no!
เป็นครั้งแรกนะครับผมที่ผมสลบกลางน้ำ ภารกิจยานวันนี้กูจะลุล่วงไหมเนี่ย มันจะไปโผล่ไหนวะ หลังจากโหลดมาได้สิบชั่วโมงนะครับผม ผมก็กลับมาที่บ้าน คุณเสียชีวิตและสูญเสียบางอย่าง อยากรู้เหมือนกันว่าสูญเสียอะไรไป สูญเสียไอ้พวกบูปินหรือเปล่าวะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ซีมอสเรายังอยู่ตรงไหนเนี่ย อยู่ตรงนู้นนะครับผม แล้วก็ใกล้ๆนี้ก็มี ตรงนู้นก็มี เดี๋ยวเราคงต้องกลับไปเอานะ อ๋อ แต่ว่าพวกบูปินอะไรพวกนี้ของเราก็ยังอยู่นี่นะ อ่า ถือว่าใช้ได้นะครับผม นี่มีปืนไรเฟิลด้วย อ่า บูปินปืนไรเฟิลเราก็ยังอยู่แล้ว แต่ว่าภายแบบรอบนอกอย่างเงี้ย ผมจะไปสำรวจเพิ่มสักหน่อยหนึ่งนะ อาหารของเรา อ่า แช่เกลืออะไรก็ยังอยู่ครบ โอเค เดี๋ยวทำน้ำดื่มเพิ่มไปสักสองขวดละกัน เอาไปกันหิว เดี๋ยวผมจะขับซีมอสอีกอันหนึ่งไปนะทุกคน อีกลำหนึ่ง ก่อนอื่นเราก็ตุนอาหารก่อน แล้วก็พยาบาลด้วย โอ้โห ขาดไม่ได้เลยนะครับผม แล้วก็หมวกฟอกอากาศด้วยนะ หมวกฟอกอากาศของผมน่าจะอยู่ข้างล่างวะ หมวกฟอกอากาศ เก็บไว้ไหนเนี่ย บางทีกล่องก็เยอะ โอ้โห ไม่รู้จะเยอะไปไหนนะครับผม อยากมีบ้านแล้วเนี่ย นี่ เอาเลยหมวกฟอกอากาศ มันน่าจะทำให้เอ่อออกซิเจนเราลดช้าลงนะครับผม สำหรับหมวกฟอกอากาศ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง เอานี้คืนมา เอานี้เก็บไป เอานี้เก็บไป อันนี้คืน อันนี้คืน โอเค มาทีนี้เราก็ไปกันเลยดีกว่า let's go ไหนดูซิแบตผมมีพร้อมยัง โอเคครับผม มีแบตพร้อมแล้ว ไปเลยกันเลย เดี๋ยวเราวาร์ปกันไปที่ตรงนู้นเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เอาละครับทุกคนเราก็มาถึงกันแล้วนะที่ซากยานเจ้าเก่าเจ้าเดิมของเรา โอ้โหดูไอหินพวกนี้บางทีมันก็น่ากลัวนะมันตาสีฟ้าๆเออน่ากลัวนะทุกคน เอาแก้ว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  โหหลายตัวมากเลยนะไอพวกคันนี้ไอปลาหมอพวกนี้ โอเคในยานเนี่ยโอ้โหจอดตรงไหนไม่ได้เลยจอดตรงไหนไม่ได้เลย เหมือนกลางคืนมันจะยิ่งดุร้ายหรือเปล่าวะ จอดตรงไหนไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวผมขออยู่บนๆหน่อยละกัน ซ่อมอีกตามเคย โอเค อันนี้ไอ้ไอ้ยานลำนี้พังน้อยหน่อย เดี๋ยวพอผมมาอีกรอบนึงเนี่ยสงสัยผมจะต้อง ทำการมาเอาไป ก็คือต้องมาตัวเปล่ารอบนึงนะครับผมเพื่อที่จะมาพาซีมอสกลับไป เสียดายนะแม่ มา เราจะสำรวจการรอบนอกยานมากนะครับผมว่ามีอะไรบ้างภายในยานนี่เราก็น่าจะดูกันหมดแล้วนะ คิดว่าน่าจะหมดแล้ว โอ้ภายภายนอกยานแป๊บนึงนะทุกคนมันมืดมากเลยว่าผมคงต้องขี่ซีมอสแล้วแหละ เอา แบตหมด แป๊บนึงนะแบตเตอรี่อยู่ไหน โอเค ต้องขี่ซีมอสแล้วก็เปิดไฟหานะครับผมไม่งั้นก็คงจะต้องรอตอนกลางวันนะ เดี๋ยวผมเข้าไปทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็เข้าได้อยู่ โอ้โหเอ้ยไหนได้โอกาสสแกนแม่งเลย หืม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  สแกนนานซะด้วยนะ สแกนนานซะด้วยนะ โอ้ยอะไรเนี่ย สแกนเสร็จยังวะเสร็จแล้วไปลงไปเลย ลงทางไหนวะ จำไม่ได้แล้ว แสงน้อยนิดนึงนะครับผม มาแล้วก็เช็ครายละเอียดอีกรอบนึงนะ โอเค อ๋อตรงนี้ประตูนี้เปิดได้อีกนี่หว่า เกือบไปแล้วไหมล่ะทุกคนเราเกือบพลาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งแล้ว อ๋อตรงนี้มันเปิดได้อีกภายในนี้ล่ะ ก็ไม่มีอะไรนะครับผมโล่งๆ เหมือนเรามาแล้วหรือเปล่าวะตรงเนี้ยแค่ทางมันเชื่อมกันเฉยๆ เออเหมือนห้องนี้เราจะสแกนไปแล้ว เพราะว่ามันก็อยู่ติดกับช่องนี้ เอ้าไม่ใช่นี่หว่าคนละช่องกันเหรอทำไมประตูมันเยอะจังวะ ไอยานลำนี้โอ้โหผมเปิดประตูบานนี้ผมจะไปโหม่ตรงไหนวะเนี่ย อ๋อตรงนี้ มีอะไรให้สแกนอีกไหมตรงนี้ โอ้โหพอโผล่มาก็เจอหน้าไอ้ตัวพนันเลย มีหลายที่ให้โมอยู่ทุกคน อ๋อ นี่มันคือปิดประตู เดี๋ยวผมออกไปเอาอากาศก่อนแล้วกัน นี่ตรงนี้ก็มีอะไรให้สแกน ขอสแกนก่อน Cyclops Engine Seamoth เรายังอยู่ดีมีสุขอยู่ป่าวะเนี่ย ต้องเอาอากาศก่อนนะครับผม เนี่ยไอไอก้อนหินพวกนี้น่ากลัวมากเลยอ่ะ พอเรามองห่างๆอย่างเงี้ยเหมือนมันมีสองตานะครับผม โอ้ย โอ้โห พังไม่รู้จะพังไงแล้ว <laughs> เอาสูงๆหน่อยก็ได้ โอ้ สูงๆมันก็ยังจะมากัดได้ ดูเถอะ ดูเถอะ โอ้ เห็นซีมอสกูเป็นของเล่นหรือไงเนี่ย ไปทางไหนก็เจอนะครับผม ไอปลาพวกนี้ ถ้ามาตัวเปล่ามันก็จะไกลไง ผมก็เลยแบบไม่ได้มาตัวเปล่านะ โอเค อยู่สูงๆหน่อยแล้วกัน เฮ้ย มันก็ยังมากัดได้ว่ะ ซ่อมแม่ง ซ่อมต่อหน้าเลย เอาดิ มาดิ บอกเลยซ่อมต่อหน้าเลย มาก็มาเถอะ ซ่อมต่อหน้าเลย อีกลำหนึ่งอะ อีกลำหนึ่งอยู่ข้างล่าง วันนี้ผมก็จะวุ่นๆกับการ เอ่อ ซ่อมยานนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าไอ้พวกนั้นมันกัดยานเราแรงมาก เอ้ย ตรงนี้ก็มีชิป โอเค
New blueprint acquired.
เหมือนเราเก็บชิปเนี่ยเราก็จะได้บูปินอะไรใหม่ๆมาเพิ่มแล้วครับผม เอ้ย อันนี้อะไรอะ ปะการังอะไรไม่รู้ ท่อปะการังอันจิ๋ว ข้างล่างมันจะมีอะไรป่าวะ แต่ว่าข้างล่างนี่มันค่อนข้างจะลึกนะครับผม สำหรับไซคอบ เอ้ย ไม่ใช่ไซคอบดิ ไอซีมอสเรามันคงไปไม่ถึงนะ สำหรับข้างล่าง เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เมตรแล้ว เราต้องไปอัปเกรดก่อน แต่ว่าคร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้นะทุกคน โอเค พวกกล่องรอบๆนอกผมก็ดูแล้วไม่มีอะไร อันนี้เสบียง อ๋อ เสบียงเราเก็บไปแล้วนะครับผม ไป มันน่าจะเรียกให้ซีมอสตามกลับมาได้เหมือนไดโนเสาร์ในในเกมอาร์คนะ โอ้โห ตัวนี้ก็เฝ้ายานกูเลย เฝ้ายานรอจะกัดเลยนะครับผมสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้ โอ้โห ไอ้พวกปลาหมอสีพวกนี้นี่ เออ ยังมีชิ้นส่วนบางอัน น่าจะเป็นชิ้นส่วนที่เราไอ้นี่แล้วแหละ เรามีแล้วนะครับผม แต่ว่าผมก็ยังอยากจะไปสแกนไง เพราะว่าเราอาจจะไม่แน่ใจว่าเรามีแล้วหรือเปล่า เออ สแกนให้หมดไปเลย เพื่อความสบายใจนะครับผม บางทีชิ้นส่วนมันซ้ำมันก็เยอะเกิน รอบๆนอกนี้ ไม่น่ามีอะไรแล้วล่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ เป็นกล่องนะครับผม โอเค น่าจะเคลียร์แล้วสำหรับที่ตรงนี้นะ ไอ้ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ เป็นไฟเฉยๆ ตรงนั้นก็เป็นชิปที่เราแกะมาแล้ว โอเคทุกคน ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับ อี พี นี้จะมี อี พี ไหนเนี่ยที่ที่ผมแบบว่าไม่เจอสัตว์ประหลาดบ้าง <laughs> อันนี้เราเจอแต่ตัวเล็กๆไซส์มินินะ ก็โชคดีไปนะทุกคนที่เราไม่เจอไซส์ใหญ่ ซีมอสของผมอยู่นี่ลำหนึ่งอยู่นี่ลำหนึ่งโอเค เดี๋ยวผมจะพาลำนี้กลับบ้านเลยนะทุกคน let's go เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงบ้านเราอย่างปลอดภัยแล้วก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ อี พี นี้ชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้นาย MAOMAEW GAMER ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผม บ๊ายบาย